ร้อยแปดปีไทยเลิกทาส
สมาคมนิสิตเก่าจุฬาภูเก็ตและ FM หนึ่งศูนย์แปด เสนอ เทิดองค์พระพุทธเจ้าหลวง
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเห็นว่าประเทศไทยควรมีน้ำสะอาดเพื่อใช้ในการอุปโภคบริโภคเนื่องจากการใช้น้ำในแม่น้ำลำคลองอาจก่อให้เกิดโรคระบาดดังที่เคยเป็นมาในอดีตจึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กักกันน้ำจากแม่น้ำเชียงรากน้อยจังหวัดปทุมธานีทำการขุดคลองเพื่อส่งน้ำเข้ามายังสามเสนพร้อมทั้งฝังท่อเอกติดตั้งอุปกรณ์สำหรับการทำน้ำประปาขึ้นในเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง เพื่ออำนวยความสะดวกเรื่องน้ำประปาแก่ประชาชนพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก ได้ส่งจ้างช่างฝรั่งเศสเป็นนายช่างสุขาภิบาลจัดหาน้ำสะอาดให้ชาวพระนครบริโภคแต่การนี้มาสำเร็จในรัชกาลที่หกพระราชทานนามว่าการประปา
สนับสนุนโดยบริษัทอนุภาพมโนรมจำกัดเพียวคาเลนและบริษัทกุลพิพัฒน์เพลสจำกัด